วันนี้เราจะทำ ผัดกะเพราดักแด้ เริ่มเลย ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน นำพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ใส่ลงไปผัดให้สุกหอม พริกกระเทียมที่เราผัด สุกเหลืองดีแล้ว นำดักแด้ ใส่ลงไปผัดเลย ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่น้ำล้างครกลงไป ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ซอสปรุงรส นิดหน่อย น้ำมันหอยนิดหน่อย ผงปรุงรส นิดหน่อย ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันสักนิดหน่อย ดักแด้สุกดีแล้ว ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ปิดท้ายด้วย ใบกะเพรา
Wow.
เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ กับข้าวก็ได้กับแกล้มยิ่งแซ่บ